โอ้ยรอจังหวะนี้ใช่ไหมเนี่ย
เรียบร้อยครับผม
สะอาดเอี่ยม
ดู
อิ่ม
ดูใครกินเยอะสุด
เนื้อสักถูกใจหลาย
เอาให้เรียบเอาให้เรียบ สุดท้ายสุดท้าย เขาอิ่มกันหมดแล้วเนี่ยจานต้อมยัง
อืม
เดี๋ยวจานต้อมกวาดเอง
ครับ
เอา
เป็นเหมือน
ชิมชิม โกยโกยโกยจานต้อมโกยแล้ว
โอ้สุดยอด
งาน
confirm ความอร่อยครับ กวาดกวาดสะอาดเอี่ยมเลยไม่ต้องล้างแล้วถ้วย โอเคจัดไปครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุ้นลุ้นลุ้นอึบอึบอึบ อึบโอ้ยแซบแซบ
เสือกหม้อครับ
หม้อหอด
นี่ผมพูดหม้อหอดอย่างเลย หมายถึงว่าความแสบนะ
สว่างสว่างแล้ว
เอีย
คือ ควันตูเสื่อมมากแล้วมาตึกสมบกลงไปกับสวงวะกันนะ
แซบแซบ